สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันอีกครั้งนะคะกับเพชรเวศนิวส์ดิฉันถาปณีคนดีคนเดิมค่ะ
กระผมกิตติตาลปัดครับผม
วันนี้นะคะเรามีข่าวที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คุณกิตติค่ะ
มีอะไรบ้างครับผม
วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอโปรแกรมดีๆสำหรับคุณผู้หญิงทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับ เอ่อ คุณถาปณีไม่ได้มาขายประกันใช่ไหมครับผม
โอ้คุณมาพอจะมีเวลาสักสิบนาทีไหมคะ
แล้วโปรแกรมดังกล่าวมีรายละเอียดอะไรบ้างครับ คุณถาปณี
โอ้โห คุณกิติคะเรียกได้ว่าโปรแกรมตรวจสุขภาพนี้นะคะ ครบเครื่องเรื่องคุณผู้หญิงเลยล่ะค่ะ เพราะเรามีทั้งตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก อัลตราซาวด์มดลูกและรังไข่ แถมยังมีตรวจมะเร็งเต้านมด้วยนะคะ คุณกิติคะ
โอ้โห ดูคุ้มค่าและดีมากเลยนะฮะสำหรับท่านผู้หญิง
ใช่แล้วค่ะ โปรแกรมดีๆ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ตรวจกันสักนิดมาจะมอสักหน่อย we going check up อู้ we healthy แล้วนี่จะตรวจเรียง
โอเค โอเค ไปที่โฆษณากันสักครู่นะฮะ เอาเลยครับผมกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะ กับช่วงถามตอบคำถามของพ่อแม่พี่น้องทางบ้านฮะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 1390 นะฮะ ฟังดีๆนะฮะ 1390 นะครับผม จะว่าแล้วก็มีคนโทรมาเลยนะฮะ ขออนุญาตรับโทรศัพท์นะครับผม สวัสดีครับ โรงพยาบาลเพชรเวชยินดีให้บริการครับผม
มีมีมีคำถามอะค่ะ
ครับผม
ถ้าทำไมโจรไม่ชอบส่งจดหมายอะคะ
เอ้าขอขอคำถามอีกทีหนึ่งครับผม
ถ้าทำไมโจรไม่ชอบส่งจดหมาย
โจรทำไมครับ โจร
เพราะมีจ๋าหน้าซอง
ไม่คำอะไรเอาละคำถามต่อไปเลยดีกว่าครับผมคำถามอะไรครับ
ดาราคนไหนสุขภาพดีที่สุด
ผมไม่ทราบหรอกนะฮะ ว่าดาราท่านใดมีสุขภาพดีที่สุด แต่ถ้าหากท่านมาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลเพชรเวชท่านจะมีสุขภาพที่ดีที่สุด ในราคาที่ประหยัดที่สุดเช่นเดียวกันครับผม
คนหล่อ
ไม่ธรรมดา วันนี้เราสองคนนะฮะ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ